หนูเอาวัตถุมงคลอาจารย์เอา เสื้อเอา อะไรทุกอย่างของอาจารย์ไปทิ้ง
เอา
มันก็แย่
อืม
มันไม่ถึงขั้นที่ว่าไม่มีตังค์กินข้าวแล้วแบบว่า พูดว่า อาจารย์หนูไม่มีตังค์ที่จะกินข้าวแล้วนะคือเหมือนว่าแค่ไม่มีตังค์จะกินข้าวต้องนึกถึงอาจารย์คือแบบว่าคือเราไม่ได้อะไรกับอาจารย์แล้วเรายังจะขออาจารย์อยู่อีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ จนที่
คือทั้งที่เอาของอาจารย์ไปทิ้งแล้ว
ใช่
แต่พอไม่มีตังค์กินข้าวยังจะกลับมาขออาจารย์โชอีกอ้าวตันหยง กลับมาหาอาจารย์โชแล้ว หายไปกี่ปีตันหยง
หลายปีเลยค่ะอาจารย์
โอ้หลายปี แต่ว่าเมื่อก่อนชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเดียค่ะ
ชื่อเดียทีนี้อาจารย์โชเปลี่ยนชื่อเล่นให้
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อตันหยง
ใช่ค่ะ
แต่ตั้งแต่เปลี่ยนก็ใช้มาตลอด
ใช่มาตลอดเลยค่ะ
หายไปหลายปีก็ยังใช้ตันหยง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าใจนี่ยังศรัทธาอาจารย์โชตลอด
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงหายไปอ่ะตอนนั้น
ก็ด้วยหลายๆอย่างแบบมีเรื่องทะเลาะกับพี่ดาพี่ฟ้าด้วยแล้วก็หลายๆอย่างค่ะ
อ๋อ อืม
ก็เลยลองตอนแรกคิดว่าลองจะเปลี่ยน
อืมจะเปลี่ยนด้วยตอนนั้น
ใช่ค่ะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนด้วยและทำไมใจถึงไม่เปลี่ยน
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าคือลองเปลี่ยนดูว่าเผื่อมันจะมีอะไรขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ไม่
อ๋อลองกลับไปใช้ชื่อเดิมแล้ว
ใช่ค่ะขอโทษค่ะหนูเอาวัตถุมงคลอาจารย์เอา เสื้อเอา อะไรทุกอย่างของอาจารย์ไปทิ้ง
เอา
ตอนนั้นคือเหมือนคิดว่าจะเปลี่ยนศาสนา
อ๋อเปลี่ยนศาสนาเลยเหรอโอ้โหเอาวัตถุมงคลอาจารย์ไปทิ้งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนั้นคิดยังไงถึงจะเอาไปทิ้งอ่ะไม่ศรัทธาแล้วเหรอ
ลองดู
อ๋อลองดูเอาไปทิ้งจริงๆเลยทีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ทิ้งเลยค่ะทิ้ง
พอทิ้งแล้วชีวิตเป็นไงทีนี้
แย่กว่าเดิมค่ะ
แย่กว่าเดิมอีก
ใช่
<laughs> อยากลองของ
คือ จำได้ว่าตอนนั้นคือ ไม่มีตังค์ใช้หนี้ต้องใช้หนี้เขาแล้ว
อืม
แต่ว่าก็คือฝันเห็นอาจารย์
อืม
ก็คือก็ถูกหวย
ฮะ
จริงค่ะแล้วคือแล้วพอหลังจากนั้นมา คือหนูมันมีความรู้สึกว่าหนูแย่แต่ตรงที่ว่าก่อนหน้านั้นอะที่หนูช่วงโควิดพอดีหนูตกงานแต่ว่าตอนนั้นคือหนู
อืม
สวดมนต์ขออาจารย์ไว้ว่าขอให้หนูได้งานที่นี่
อืม
ก็เลย ขอโทษอาศัยบุญตอนนั้น
อืม
ก็บุญตอนนั้นค่ะแล้วจากนั้นคือหลังที่ต่อเปลี่ยนไปก็คือเหมือนกับว่า มันก็แย่
อืม
มันไม่ถึงขั้นที่ว่าไม่มีตังค์กินข้าวแล้วแบบว่า พูดว่า อาจารย์หนูไม่มีตังค์ที่จะกินข้าวแล้วนะคือเหมือนว่าแค่ไม่มีตังค์จะกินข้าวต้องนึกถึงอาจารย์คือแบบว่าคือเราไม่ได้อะไรกับอาจารย์แล้วเรายังจะขออาจารย์อยู่อีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ จนที่
คือทั้งที่เอาของอาจารย์ไปทิ้งแล้ว
ใช่
แต่พอไม่มีตังค์กินข้าว ยังจะกลับมาขออาจารย์โชอีก
ตอนนั้นก่อนที่จะมาบูชาหนังสือสวดมนต์อีกครั้งหนึ่งก็คือฝัน ฝันเห็นอาจารย์ ก็เลยตัดสินใจ กลับมาบูชาหนังสือสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์ค่ะแล้วก็คือที่ล่าสุดที่งานไหว้ครูก็คือ หนูสวดมนต์ขออาจารย์ขอให้หนูได้มา
อืม
ขอค่าบูชาค่าครูค่าเสื้อค่าพวงมาลัยคือหนูสวดมนต์ขออาจารย์ทุกอย่างอะค่ะขอให้ได้มา
อืม อืมไม่ต้องออกตังค์เองเลย
แม้กระทั่งงานทอล์กโชว์อาจารย์ยงก็ขอเพื่อไม่ให้ไม่ต้องออกตังค์เพื่อให้ได้มา
อืมไม่ต้องออกตังค์เอง
ใช่
ขอพรมาได้สำเร็จ อ๋อหลังจากที่เอาวัตถุมงคลไปทิ้งนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้ถ้าเกิดได้วัตถุมงคลอีกจะไปทิ้งอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ทิ้งแล้วพิสูจน์ด้านนั้นด้วยตัวเอง ว่าไหนดีจริงไม่ดีจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวโชคดีนะตันหยง